เสร็จแล้วก็ใส่ไป เหมือนเดิมเหมือนเดิม น้ำปลานะครับน้ำปลาวันนี้ก็จะมาทำกะหล่ำปีผัดแหนมน้ำปลากะหล่ำปีแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้แล้วนะครับนี่ แล้วก็มีแหนมแหนมที่ใช้แหนมแท่ง เดี๋ยวก็จะหั่นแหนมเป็น เป็นชิ้นๆก่อนเป็นแว่นๆ อืม วันนี้เขียงเราก็ใส่จิ๊กเลยนะครับเห็นพื้นล่างเลย แหนมเขาก็มีรสชาติ เปรี้ยวเค็มอยู่แล้วนะครับหั่นเป็นชิ้นๆนะครับอ่า มีพริกด้วยก็หั่นไปเลย อืมหั่นไปด้วยเดี๋ยวก็เป็นลูกโดดเสร็จแล้วก็ใส่ไป ใส่ไป ยังทำไม่เสร็จเลยครับสองรอบแล้ว อืม แล้วนี่ก็จะเป็น กระเทียมสับนะครับกระเทียมสับใส่ลงไปด้วยเลย การผัดเนี่ยก็จะผัดด้วยไฟแรงไฟแดง ผัดเร็วๆให้คะน้าเนี่ยเขายังกรอบอยู่พริกกระหล่ำปีดิปะโถ ใส่น้ำลงไปด้วยนะครับ ใส่น้ำลงไปด้วยนิดหน่อยนิดหน่อย อืม แล้วก็ น้ำปลาเนี่ยตอนใส่นะครับให้ใส่ที่ขอบกระทะ เขาจะได้โดนผิวกระทะปุ๊บเนี่ยเขาจะมีความหอมเด้งขึ้นมาเลย นี่นะครับตั้งกระทะเนี่ยใช้ไฟแรง ใส่น้ำมันแล้วก็คลึงกระทะให้ทั่ว เสร็จแล้วเราก็จะใส่กันแล้วนะครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่น้ำปลา เดี๋ยวใส่ที่หลังเอายังเอาเลยเหรอเอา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 เอียงกระทะนิดหน่อย เอา ปลาเลยนะครับ นี่นะก็ผัดแบบ ยังกรอบๆอยู่ ไม่ต้องผัดนาน อ่ะโอเค จะได้ละพอ เอาดิตากล้องปิดไฟดิเฮ้ย แกนะปิดไฟ โอ้แกเปิดสุดเลยเนี่ยโอ้โห มาใส่ นี่นะครับก็จะหอมกลิ่นกระทะหอมกลิ่นน้ำปลา ก็โดดวันละยี่สิบรอบนะครับสำหรับเด็กชายโฟตี้ กะหล่ำปีผัดน้ำปลาแหนมขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ จะรับผิดชอบโดยเจนเน่นะครับ กะหล่ำปีแบบกรอบๆเลย อืม นี่มาปิกนิกกันอยู่ที่สวนนะครับสวนทุเรียน อืม เต็มหน้าเต็มปากเต็มคำ ไปครับไปครับไปครับครับโอ้ นี่ครับในขณะเจนนี่กินอยู่ก็โพตตี้ก็ยัง เล่นน้ำอยู่นะครับข้างล่างคนเดียว อืม นี่ครับมาเรียกว่าโอ้ร้อนร้อนหรือยังไงครับเป็นไงครับโอ้ร้อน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 โอ้ โอ้โอ้ น้ำมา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  นี่อะไรเนี่ย โอ้นี่อะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย ไข่นม